เรื่องนี้น่าจะจำไว้เป็นหลักทั่วไป ในการดำเนินชีวิต สมมติว่าเป็นฆราวาสครองเรือน บัญชาการในบ้านเรือนเป็นพ่อบ้านจัดการสิ่งต่างๆในบ้านเรือน ก็น่าจะยึดถือเป็นหลักที่แบบเพียงแต่จะไม่ให้มันเป็นทุกข์ไม่มีปัญหาแล้วนะก็พอใจแล้ว พอมันกลายเป็นสุขขึ้นมาก็เป็นที่รักเป็นที่หลงเป็นที่ยึดมั่นถือมั่นบ้าไปเลยบ้าไปเลย มันจะเตลิดเปิดเปิงไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราแต่ไม่มีทุกข์พอแล้วนี่ทำอะไรไปได้ตามสบายโดยไม่ต้องมีทุกข์เป็นอยู่อย่างไม่ต้องมีทุกข์ นี่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ค่อยรู้จักกันไม่ค่อยรู้สึกกันไม่ค่อยรู้สึกตัว ว่าไม่มีทุกข์นั่นแหละพอแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสพรหมจรรย์นี้พรหมจรรย์นี้มันเพื่อ ทำที่สุดแห่งความทุกข์ไม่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 มีสาระพรหมจรรย์นี้เพื่อทำที่ทำความสุข จงมาประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อ ความสิ้นสุดแห่งความทุกข์ ไม่ได้พูดเอาความสุขเลย นี่มันเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างมันขึ้นกันอยู่กับผัสสะนะ เราก็จัดการควบคุมผัสสะ อย่าให้ มันไปผิดผิดทางคือไปสู่ความทุกข์ แล้วก็ไม่เตลิดไปถึงความสุข ให้มันสิ้นสุดอยู่ที่ว่ามันดับทุกข์มันหมดทุกข์ นี่เป็นตอนที่สอง อะไรขึ้นอยู่กับผัสสะตอนนั้นเราจะต้องการอะไร เราต้องจัดการกับผัสสะอย่างถูกต้อง ที่นี่มาตอนที่สาม เราจะจัดการกับผัสสะอย่างไรจึงจะเรียกว่าถูกต้อง คือเราจะต้องมีสติสติ ควบคุมผัสสะมีสติควบคุมผัสสะ โดยมากเนี่ยเราไม่ไม่เคยไม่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 ค่อยมีสติควบคุมผัสสะนะ ผัสสะมันก็เลยเกิดเลยลุกลามเกิดไปตามเรื่องตามราวของมันโดยไม่มีอะไร เป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งหรือควบคุม เนี่ยมาตอนนี้ก็จะสั่งมี สติ ที่มีกำลังมากพอ และมีความเร็วเร็วพอ ที่จะเข้ามาควบคุมผัสสะ บทเรียน บทเรียนที่ฝึกจิตฝึกสมาธิฝึก วิปัสสนาอะไรเหล่านี้ โดยเฉพาะอานาปานสติเนี่ยมันก็คือเพื่อมีสติ อันมากพออันเร็วพอ เพื่อจะควบคุมผัสสะ ไว้ในลักษณะที่ถูกต้อง อ้าวทีนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องสติ สติก็แปลกันว่าความระลึกได้ถูกต้องที่สุดแล้วมันระลึกได้ ทีนี้มันก็มี คำถามว่าระลึกอะไรระลึกอะไรระลึกได้ระลึกอะไร มันต้องระลึกได้ถึงไอ้ความจริง ของสิ่งทั้งปวง ระลึกได้ถึงไอ้ความจริงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกันอยู่ กับเรื่องนั้นๆที่ความจริงนั่นน่ะมันเอามาแต่ไหน มันก็ต้องศึกษาไว้ก่อนให้รู้มีความรู้เรื่องความจริงศึกษาศึกษา ว่าความจริงของสิ่งทั้งปวงเป็นอย่างไรนั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งทั้งปวงนี่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมีเหตุมีปัจจัย เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย ลักษณะอย่างนี้น่าเกลียดคือเป็นทุกข์ ทั้งหมดนี้เห็นได้ว่ามันไม่ใช่ตัวตน มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีตัวตนของมันเองที่จะคงที่แน่วแน่ อยู่อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีมันมีแต่ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเปลี่ยนแปลงและน่าเกลียดคือเป็นทุกข์ ก็เรียกว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตนนี่ความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา คือความจริงของสิ่งทั้งปวง ถ้าสติระลึกได้ก็ระลึกได้ถึงความจริงนี้นะความจริงของสิ่งทั้งปวงว่า มีเหตุมีปัจจัยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความรู้ที่รวมหมดเรื่องนี้มันอยู่อย่างนี้ ถ้าระลึกระลึกได้ก็คือระลึกได้ถึงอันนี้ พอสติระลึกได้ถึงความรู้หรือความจริงหรือปัญญาอันนี้นะมันก็เอาไป สำหรับเผชิญหน้า กับผัสสะผัสสะ ผัสสะมันเกิดขึ้น จิตมันมีความระลึกได้ถึงความรู้ความจริงข้อนี้อยู่ ทีนี้ผัสสะจะทำอย่างไร ผัสสะก็หลอกไม่ได้ ในความรู้เรื่องความจริง อันนี้มันก็ควบคุมผัสสะไม่หลอกได้ คือไม่ให้หลอกไปยินดีหรือยินร้ายไม่หลอกให้รัก หรือเกลียด ไม่ยินดียินร้ายนะพูดว่าไม่ไม่มี ความหวั่นไหวไปในทางบวกทางลบ เวทนามันก็ไม่ให้เกิดเอ้ยผัสสะมันก็ไม่ไม่ให้เกิดเวทนาโง่ คือคือหลงรัก หลงเกลียดคือยินดีหรือยินร้าย แต่มันรู้ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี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 ้ ฉันควรจะทำกับมันอย่างไร ก็รู้รู้ว่าฉันควรจะทำกับมันอย่างไร แต่ฉันจะไม่โง่ไป หลงยินดียินร้ายเข้าก่อนเป็นแน่นอน ไม่รู้จะทำอย่างไรทำอย่างไรก็ทำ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 ไปตามที่ควรจะทำเพื่อให้ไม่เกิดอะไรขึ้น หรือเพื่อจะต้องการประโยชน์ให้ได้ประโยชน์ตามที่ต้องการโดยไม่ต้องเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา นี่เรียกว่ามีสติ